สวัสดีครับ ผม KYB Gamer นะครับ วันนี้ก็ถึงวันที่เรานัดหมายกันแล้วนะครับ สิบหก กุมภา พี วี พี กระชับมิตรสำหรับเซิร์ฟทอกับไอริสนะครับ ตอนนี้ก็นัดไว้ที่หน้าห้อง พี วี พี ไปลุย โอ้โห กูปวดหัวเลยครับผม ผมพูดไว้ในคลิปว่าทอฝั่งซ้ายไอริสฝั่งขวา แต่ตอนนี้ใครเป็นใครครับผม โอ้โห งง งงเป็นไก่ตาแตก โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ปวดหัวเลยครับผม ปวดตับลามไปถึงไส้ติ่ง ตอนนี้เริ่มปวดขี้เลยทีนี้ เอาเป็นว่ากิจกรรมวันนี้เฟลแล้วกัน ผิดคาดแล้วกัน มากันเยอะเกิน ภาพที่ผมคิดไว้ตอนแรกก็คือ ทอเนี่ยยืนฝั่งซ้าย แล้วก็ไอริสยืนฝั่งขวาอยู่ในห้อง พี วี พี แล้วผมนับ สาม สอง หนึ่ง วิ่งกันเข้าใส่บวกกันให้เลือดสาดนองเลือดกันโบ๊ะบ้าให้มันหน้าสั่นไปเลย อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็รวมตัวกันถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปกับกิจกรรมอันแสนเฟลอันนี้นะครับ ไม่ว่าจะทอหรือไอริสนะครับ อย่างน้อยเรามาอยู่เซิร์ฟเดียวกันแล้วนะครับ รักนวลสงวนตัวกันเข้าไว้ ไม่ใช่ รักปองดองกันเข้าไว้นะครับ เวลาจะเดือดไปเดือดกันในวอลนะครับ แต่ถ้าเรามาเดินเจอกันเราเป็นเพื่อนกันเราจับมือกันนะครับ พากันเลเวล พากันเก้าเก้านะครับ โอเค เดี๋ยวลาไปด้วยภาพนี้นะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม slash จี จี เลขสามหายก่อนไอทิศ เอาใหม่ รอเลขสามหายแล้วค่อยกด สอง สาม รอเลขสามหายก่อน ฟึบ กด โอเคนะครับ โอ้โห เหนื่อยชิบหายเลย ข้างใน พี พี ควบคุมไม่ได้ แต่ข้างนอกยังพอควบคุมได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม ถึงกิจกรรมมันจะไม่มีกิจกรรมก็ตามนะครับ แต่ผมได้เห็นความสามัคคีของเซิร์ฟไอริสและเซิร์ฟทอที่แห่แหนกันมาวันนี้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จำไว้ KYB ชื่อนี้ไม่เคยสมหวัง ผิดหวังล้วนๆเลยยึดเป็ด
Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?